จะมาทำอะไรที่เวลาคนที่มาถึงอยุธยาเนี่ยค่ะ นึกถึงเป็นอันดับที่สองเลย นั่นก็คือ
อ่า
การกินโรตีสายไหมนั่นเองค่ะ
เคยมีความฝันอยากขายโรตีสายไหมเพราะว่าอยากทำอีกแล้ว <laughs> แต่ไม่รู้ว่าทำได้ไหมใช่อยากเล่น สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับพวกเราในรายการลุยวิทลุยกับกีตาร์ค่ะ
ดีไซน์ค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะวันนี้พวกเราจะไปกันที่ไหนคะน้องดีไซน์
วินเทจวินเทจสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กรุงเทพด้วยค่ะ
อ่า
จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้เลยนอกจากอยุธยานั่นเองค่ะ
อ่าใช่แล้วล่ะค่ะอยุธยานะคะเขามีจุดเด่นมากๆเลยนะคะ ก็คือวัดค่ะแต่การแต่งตัวของพวกเราแล้วเนี่ยเข้าวัดไม่ได้แน่นอนนะคะ แล้วเราจะไปกันที่ไหนกันดี
จะมาทำอะไรที่เวลาคนที่มาถึงอยุธยาเนี่ยค่ะ นึกถึงเป็นอันดับที่สองเลย นั่นก็คือ
อ่า
การกินโรตีสายไหมนั่นเองค่ะ
<laughs> คือแบบว่าโรตีสายไหมเนี่ยเราก็จะเห็นแบบทุกจังหวัดนะคะ แต่ที่นี่เขาขึ้นชื่อมากๆเลยค่ะ แบบใครที่แวะเวียนกันมานะคะ ส่วนใหญ่ก็คือจะซื้อแบบของไปฝากให้ญาติๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะ พวกเราจะไปชิมกันค่ะว่าร้านไหนเขาจะแบบว่ามีความแตกต่างหรือว่าแบบเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะไปลองกันดู เราจะมาดูกันที่ร้านแรกกันดีกว่า ร้านนี้นะคะ ก็จะชื่อว่าฟาริดาสายไหมนะคะ ทุกคนเป็นสาขาที่สองนะคะ
เจ้าเก่าเจ้าเดิมด้วยไม่ธรรม่ดาแน่นอนค่ะ
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พวกเราก็จะแบบซื้อไปลองชิมหนึ่งชุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ได้มาแล้วค่ะ
<laughs> ใช่แล้วล่ะค่ะ
อุ้ยร้อนๆเลย
โอ้ใช่ค่ะแบบให้ร้อนๆเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ เรามาถึงร้านที่สองกันแล้วนะคะ เพราะว่าแบบเขาอยู่ใกล้มากแบบเดินมาแป๊บเดียวถึงนะคะ ก็นี่เลย
โรตีสายไหมแม่รัตนานั่นเองค่ะ
ใช่ ใช่แล้วล่ะค่ะ คือร้านที่ผ่านมาเขาก็จะมีไซส์จัมโบ้นะคะสองร้อยบาทนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเขาจะมีขนาด big jumbo ด้วยนะคะก็คือสามร้อยบาทเลย
ใช่พิเศษขึ้นไปอีก
ใช่ใครที่ญาติเยอะเนี่ยจัด big jumbo ไปเลยนะคะสามร้อยบาทนะคะทุกคน
เรา ดูไม่ธรรมดาด้วยค่ะเป็นเจ้าเก่าหน้าโรงพยาบาลด้วยค่ะ
ใช่
ฝั่งตรงข้ามก็เป็นโรงพยาบาลเอง
โรงพยาบาลค่ะใช่แล้วเขาก็จะมีแบบโปรโมชั่นด้วยนะคะ
โปรโมชั่น
ใช่ถ้าซื้อครบสามร้อยนะคะ ก็แถมไปเลยหนึ่งชุดนะคะทุกคน
เขาทำกันสดๆเลยนะคะ
อ่า
ด้านหลังเลยทำยังทำแป้งกันอยู่เลย
ใช่แล้วล่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่ว่าอุ้ยร้อนเลยร้อนๆเลยค่ะตอนนี้
ทานเลยนะคะ อุ้ยร้อนจริง
อืม ร้อนแบบอุ่นๆเลยค่ะทุกคน
อืม
อืม
แป้งยืดมาก น้ำตาลก็หวานค่ะ
อืม
แต่ชอบตรงแป้งอ่ะ อร่อย แป้งแบบยืดๆนุ่มๆ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
แต่ร้านถัดไปที่เราจะไปดูนะคะ ก็คือแอบกระซิบว่าร้านดังมากร้านนี้นะคะ
ร้านโรตีสายไหมอาบีดีนค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะสำหรับร้านนี้นะคะ เขาก็แบบคือ
เป็นร้านดัง
ใช่เป็นร้านดังนะคะ คือส่วนใหญ่ใครมานะคะ ก็จะมาซื้อกันที่นี่นะคะ
ใช
แบบป่กติคือคิวยาวมากแต่วันนี้นะคะ เรามาตอนเช้าช่วงเช้าใช่ค่ะ
โชคดี อันนี้เป็นนี่หรือเปล่าแบบรายการที่ออก
อ๋อใช่อันนี้ใช่ค่ะแบบการันตีช่องไหนมานะคะ
มีการันตี
เขาก็จะแบบมาที่นี่แวะเวียนกันมาที่นี่นะคะ
ต้อง
ทุกคนแล้วคือไม่แพงเริ่มต้นที่ สามสิบ บาทเท่านั้นนะคะนี่เลยค่ะทุกคนตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะชุดนี้ค่ะ
เขาก็จะแบบเป็นแบบว่าคลังนะคะ แบบคลังสต็อกใช่ของร้านอาบีดีนะคะที่เขาแบบว่าเตรียมแบบสำหรับลูกค้าแบบที่จะมากันนะคะ
ใช่
แบบจะได้แบบไม่ยุ่งยากอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเตรียมไว้แบบนี้เลยนะคะ แต่เขาทำสดใหม่ทุกวันเลยนะคะ ทุกคนต่อไปนะคะร้านถัดไปนะคะก็คืออยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะ ติดๆกันเลยนะคะก็คือ
เดินมาสองก้าวถึงเลย
ใช่ค่ะ ร้านแม่มณีแสงอรุณนะคะร้านนี้นะคะ คือแบบที่เขานั่งทำสดๆร้อนๆกันเลยนะคะ ทุกคนนี่เลยคือแบบ
หอมมากค่ะ
อย่างงี้ใช่ค่ะ
มีสามราคาด้วย สามสิบบาท ห้าสิบบาท ร้อยหนึ่งเลือกได้หมดเลย การันตีด้วยความสดใหม่ทุกวัน เพราะว่านั่งทำอยู่หลังร้านเลย
ใช่แบบพี่เขาแบบไม่กลัวร้อนแล้วค่ะแบบอาจจะทำกันมานาน feel แบบโรตีอาบังอะไรประมาณนี้แต่ว่าเขาก็แบบใช้อย่างเงี้ยทุกคนเคยมีความฝันอยากขายโรตีสายไหมเพราะว่าอยากทำอย่างเงี้ย <laughs> แต่ไม่รู้ว่าทำได้ไหมใช่อยากเล่นโอ้ถุงถุงสามสิบบาทเหรอคะเนี่ยถุงใหญ่มากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ได้มาแล้ว
นี่
ใหญ่มาก
ถุงใหญ่มากจริงๆ
ตกใจ
จริงพวกหนูแบบกินกันไม่หมดแล้วเนี่ย <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็มากันที่ร้านถัดไปนะคะ ก็คือร้านที่ห้านั่นเองนะคะ ทุกคนร้านที่ห้าชื่ออะไรคะน้องดีไซน์
ชื่อร้านโรตีประวีวันเจ้าเก่านั่นเองค่ะ
แอบเห็นแว็บนึงนะคะ ว่าเขามีรสชาติแบบที่แบบแปลกๆ ทุกคนเป็นแป้งรสกล้วยหอม แล้วก็มีบลูเบอร์รี่ด้วยใช่
โรบเบอรี่
อันนี้ก็คือแบบอาจจะเป็น signature ของร้านนี้นะคะ
ใช
ทุกคน่วันนี้เป็นแป้งอะไรอะคะ
มีดั้งเดิมกับใบเตยแล้วก็กล้วยหอม
อ่ามีดั้งเดิมกับใบเตย แล้วก็กล้วยหอม อันนี้เป็นแป้งอะไรอะกล้วยหอมอ่ะเป็นแป้งกล้วยหอมที่เราจะได้ทานกันสดๆเลยนะคะ ทุกคน
ใช่
อันนี้นะคะจะเป็นโรตีกล้วยหอมกลิ่นกล้วยแบบชัดมากค่ะ
กล้วยหอม ชัดมากจริง
อืม
อืมแป้งนุ่มมากค่ะ
แป้งจะนุ่ม
นุ่มแล้วก็ยืดด้วย
มันหวานแบบพอดีมากค่ะ แบบ
อืม
สองอย่างนี้ลงตัวมากๆค่ะทุกคนอ่า
แป้งจะนุ่มด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ นุ่มมาก
มาลองแป้งใบเตยนี่อืมคือแป้งอะนุ่มมาก คือพี่เขาแบบไม่ไม่ได้แบบ
เป็นแบบทำร้อนๆนะแต่ว่าคือยังนุ่มอยู่เหมือนเดิมเลยทุกคนแบบอร่อยนุ่มด้วยยืดด้วยใช่ค่ะแป้งโรตีมันนุ่มได้ขนาดนี้อร่อย
มีชื่อโรตีต่อแถว
ใช่เขามีชื่อใช่
ทำไมต้องโรตีต่อแถวคะ
อ๋อ ก็แป้งมันอร่อย
แป้งมันอร่อยก็เลยแบบนี้ก็เลยตั้งชื่อว่าโรตีต่อแถวนะคะ ก็ถ้ามาซื้อก็คือต้องรอต่อแถวนิดนึงแต่ว่าวันนี้ก็คือเรามาซื้อตอนที่ว่าใช่แบบว่า
โชคดีมาก
วันนี้ก็คือ
มาปุ๊บได้เลย
เป็นวันธรรมดาด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มาแบบวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยใช่เสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เสาร์อาทิตย์
ก็อาจจะต้อง
รอนิดนึง
ใช่
ต่อมาเลยนะคะ เป็นร้านที่หกของเราแล้วค่ะชื่อร้าน่
อ่าใช
โรตีสายไหมพี่นิวนั่นเองค่ะ
มีแป้ง signature อีกแล้วค่ะทุกคน แป้งแก้วมังกร แป้งสตรอเบอรี่อ่า
ใช่ค่ะแป้งสตรอเบอรี่ค่ะ
แป้งสตรอเบอรี่อ่าใช่ค่ะ
สีสวยมาก หนูชอบสีชมพู
ใช่หนูชอบสีชมพู
หนูชอบสีชมพูที่สุด
อันนี้แบบว่าทำสดใหม่ทุกวัน
ใช่ค่ะ
เลยใช่ไหมคะแบบทำทุกแป้งหรือเปล่าใช่
แป้งแก้วมังกรไม่เคยเห็นเลย
แป้งมังกรนะคะ ต้องทำช่วงที่มีเจอสีแดงนะคะ
อ่าสีแดง
ถ้าสีขาวจะไม่เอามาทำ
อ๋อ
สีแดงแล้วมันจะเอาสีธรรมชาติเลยนะคะ
กับร้านนี้เลยใช่ไหม
อันนี้ก็คือแบบเราสามารถสั่งคละแป้งได้ใช่ไหมคะอ่า
ได้ค่ะ รวมรสให้เลยค่ะ
เยอะมากค่ะ
ชิมค่ะชิมก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สีชมพู
สีชมพูเลย
คะ
เอา แป้งขาว
ปึ๊บ
ใบเตยนะ เอาอย่างเงี้ยสามชุด
อืม
สามร้อยนะคะ
กลิ่นสตรอเบอรี่นำมาก ตัวไส้ด้านในก็คือจะละลายแบบ
ใช่ อะไรในปากเลย
ละลายในปากใช่ค่ะ แต่อันนี้ก็คือรสชาติกล้วยหอม กล้วยหอม กล้วยหอม ชิมแป้งก่อน แป้งยืด นี่ยืดอย่างเงี้ย
อืมอืมกลิ่นกล้วยชัดมาก
คือ
เอาจริงถ้าไม่เคยมาที่เนี่ยก็ไม่รู้เลยนะว่าแบบแป้งโรตีเขามีอย่างอื่นด้วยนอกจากใบเตยกับงา
ใช่เขา มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเราอยู่กันร้านที่เจ็ดแล้วนะคะ
ใช
ทุกค่ นร้านแบบสีชมพูหวานแหววเลยเมื่อกี้ดีไซน์บอกใช่ชอบสีชมพูเราก็พามาร้านสีชมพูเลยค่ะ
ถูกใจหนูเลย ชอบ
ร้านนี้นะคะเขาเคลมค่ะว่าไม่ดังแต่อร่อย ชื่อร้านสุธาสินีสายไหมนะคะ นี่เลยนะคะ พิเศษอีกแล้ว พิเศษอีกแล้วมีแป้งใหม่อีกแล้วค่ะ ทุกคนแป้งลูกตาลกับแป้งเผือกอ่า อันนี้นะคะ เราก็สั่งพี่เขาเป็นชุดเล็กหนึ่งชุดนะคะ นี่โอเคค่ะขอบคุณค่ะนี่
ขอบคุณค่ะ ได้มาแล้วค่ะ
ได้มาแล้วแป้งลูกตาลพี่เขาบอกว่าใส่เนื้อลูกตาลแท้ๆเลยนะคะ แล้วก็แบบบดบดอะไรเงี้ยคือ
ใช่คือยีแล้วก็เป็นลูกตาลที่ใส่ใน
อ๋อ
ลูกตาลสุกเหรอ
ขนมตาล
อ๋อขนมตาล ไป
เราเดินทางกันมาถึงร้านที่แปดแล้วนะคะ
ใช่ค่ะใกล้มาก
ชื่อร้านเรือนไทยสายไหมค่ะ
ใช่แล้วน้ำตาลใส่มา
สายไหมมีหลายรสชาติ
อ่าเป็นรสชาติ
มีอย่างเงี้ยเนี่ยสีม่วงเนี่ยจะเป็นบลูเบอร์รี่
อ่า
อันนี้สตรอเบอรี่
อันเนี้ยค่ะ
อันนี้เป็นดั้งเดิมอ่า
เป็น original
อ่า
ดั้งเดิม อันนี้ใบเตยแล้วก็นู่นเลย
นะคะแบบนั้น
ทุเรียนชาไทยทุเรียนแล้วก็ชาไทย
ว้าว อ๋อสีส้มก็คือเป็นชาไทยใช่ไหมคะนี่เลยอ่า
ใช่ค่ะ เป็นทุเรียน
แป้งยังร้อนๆอยู่เลยค่ะทุกคนนี่เดี๋ยวแบ่งกับน้องก่อนเนี่ย
จัง อืมอยากลองน้ำตาลเลยอันดับแรก
อืม
อืม ชาไทยของจริง
ชาไทยแบบชัดมากค่ะทุกคนทุเรียนเดี๋ยวหนูชิมก่อน
อยากรู้อยากรู้บ้างเป็นยังไง
อือรสชาติแบบ feel แบบทุเรียนกวนอยู่นะแต่ว่าแบบ
อืม
เป็นทุเรียนที่แบบว่าไม่ได้มีความแบบแรงไม่ได้แบบกลิ่นแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน
อ๋อ แสดงว่าคนที่ไม่ค่อยชอบทุเรียนก็น่าจะกินได้นะเนี่ย
ลองไหม
ลองแบบน้ำตาลละกัน
ได้มานิดนึงนะเพราะว่าน้องแบบไม่ชอบทุเรียนเนี่ยแบบก็แบ่งแบ่งให้อย่างนี้เลยอะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สนใจชิมเป็นสีไหนเพิ่มเติมไหมคะ
ว่าพี่กินได้ ได้แล้วค่ะเดี๋ยวหนูไปชิมต่อค่ะ
ไปชิมต่อที่บ้าน
เอาไง
อืม
อันนี้จะเป็นหลายรสชาติ
กินได้ถ้าหนูกินได้ทุกคนก็กินได้
ใช่ค่ะ
ถ้าหนูกินได้ทุกคนก็กินได้เพราะหนูไม่กินทุเรียนใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่า ใช่ค่ะน้องไม่กินทุเรียนเยอะมากขอบคุณค่ะ ได้ค่ะโอเคค่ะ ต่อมานะคะก็คือร้านที่เก้าแล้วนะคะทุกคนเดินมาแป๊บเดียวนะคะทุกคนก็ถึงแล้วนะคะชื่อร้าน แม่ชูศรีนี่เลย
กำลังสดๆเลยหอมๆเลย
โอ้มีแป้งสีฟ้าด้วย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขายทองนี่คืออะไรเหรอคะ
กินกับฝอยทองค่ะ แต่ตอนนี้หน้าร้านไม่มีต้องโทรสั่งเท่านั้นค่ะ
อ๋อ อ๋อก็คือเป็นแป้งสายไหมกับฝอยทอง
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ว้าว
ของหวาน
เห็น
เดี๋ยวต่อไปนะคะเราก็จะไปร้านสุดท้ายกันแล้วนะคะคือร้านที่สิบนะคะวันนี้เราก็
มาสิบล้านใช่
มากันสิบร้านใช่เราตั้งเป้าไว้ว่าสิบร้านนะคะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อเลยไป
ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะ
let's go ขอบคุณค่ะ มาถึงกันแล้วค่ะร้านสุดท้ายนะคะชื่อร้านนาตยา
นาตยาค่ะ ร้านที่สิบของเราแล้วแล้วเขาก็ขายมานานกว่าสิบปีเช่นกันการันตี
ใช่ ร้าน ใช่ค่ะร้านนี้นะคะก็จะมีแบบขายอย่างอื่นด้วยนะคะทุกคน่ก็มีก๋วยเตี๋ยวอะไรด้วยนะคะป้าก็แบบทำเองคนเดียวเหรอคะหรือว่าไงโ
ใช ก๋วยเตี๋ยวด้วย
แล้วสองคนอีกคนนึงลงไปทำแป้งอยู่
ห อ๋อมีสองคน อ๋อโอเคค่ะอ๋อร้านนี้มีแป้งเมลอนด้วยอ่าแป้งเมลอน
แป้งเผือกแป้งกล้วย
แป้งเผือกอืมใช่ค่ะอันนี้วันนี้มีแป้งอะไรบ้างอะคะ
มีเปลือกขาวใบเตย
เผือกขาวใบเตยก็คือ
ได้นะ
ใครหิวอ่ะ <laughs> ร้านนี้ครบจบมีข้าวมีก๋วยเตี๋ยวมีครบทุกอย่างนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะหนึ่งแถมหนึ่งไปเลยโอเคทุกคน
เรื่องแถมหนึ่งเลยเหรอคะ
เย้นี่นะคะเราก็ไป
ซื้อครบสิบล้านแล
ตะลุยใช่ค่ะหลังจากที่เราแบบไปตะลุยกันมานะคะทุกคน
้ ว ใช
เราถึงเวลาที่จะต้องไปชิมกันแล้วนะคะแต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปชิมเราจะไปหาสถานที่กันก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวตามกันมาได้เลยนะคะไป
่ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสมเด็จศรีนครินทร์หรือสวนสมเด็จอยุธยานั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะบรรยากาศที่นี่ก็คือแบบร่มรื่นมากๆเลยนะคะทุกคนมาชิมโรตีสายไหมที่พวกเราแบบไปตะลุยกันมานะคะทุกคนเริ่มกันที่ร้านแรกน้องดีไซน์
ใช่
จิ้มมาเลย
ร้านแรกนะคะโรตีสายไหมอยุธยาค่ะเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่า
แป้งตอนนี้ก็คือยังอุ่นๆอยู่เลยนะคะทุกคนเพราะว่าแบบแต่ละร้านเนี่ยเขาแบบทำสดใหม่ทุกร้านเลย
แล้วก็แบบมีน้ำตาลแบบว่า original มีหนอนปลาด้วย
ได้แล้วหน้าตาเป็นหนอนจิมิโจได <laughs> รู้จักไหมแป้งแป้งเขาแบบยืดอย่างนี้เลยนี่อ่ะชิม
น้ำตาลเขาอร่อย
มันเคี้ยวไปแล้วแบบว่ากรึบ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 เนาะอืมต่อไปไป
ใช่ถูกต้อง เป็นร้านแม่มณีแสงอรุณค่ะ
เขาทำแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะทุกคน
โหแป้งให้แป้งเยอะมาก
แป้งแบบหนึ่งกิโล
เรากินกันหมดแล้วเนี่ยกีตาร์
<laughs> แป้งเยอะจริงๆเขาจะเป็นแป้งแบบ original นะคะแบบไม่มีสีผสมนะคะ นี่ดึงง่ายด้วยชื่อแป้งบางมันกำลังดี
ส่วนน้ำตาลก็สวยสีเขียวใบเตย
ชืบ นี่
ขอดมก่อนเลยอุ๊ย เขาไม่กลิ่นแป้งด้วยหอม อืม
แป้งหอมมากแป้งทำที่แบบว่าเป็นแป้ง original อ่ะทุกคนเดี๋ยวหนูให้ดูเลยแป้งเขาแบบยืดทุกคนนี่ แป้งยืดมากนุ่ม
เคี้ยวไปยังแบบสู้ฟันอยู่เลย
นี่ อย่างดีเลยเดี๋ยวมาฝั่งพี่กีตาร์ดีกว่าร้านคุณแม่นาตยาชิมิชิมิ
ต้องชิมิชิมิด้วย
ชิมิ <laughs> ชิมิชิมิอ่ะ ค่ะร้านนี้นะคะเขาก็จะมีแบบว่า
มีหลายสี
แป้งใช่ค่ะมีแป้งมันเผือกป้าเมื่อกี้
ค่ะหลายสี มันม่วงแล้วก็เผือก
อ่าร้านมันเมือก <laughs> ร้านมันเออรสมันม่วงเขามีมาให้สองสองรสเลยหรือว่าเราจะทานทั้งสองรสเลยเอามันม่วงก่อน
ลองมันม่วงอ่ะอ่าแล้วก็แบบ
อ่าโรตีสายไหม
สีชมพูตัดกันน่ารักมาก
ใช่แล้วนี่
อุ้ย เหนียวนุ่มอีกแล้ว
โอ้ ฮึบอ่ากระจุยกระจาย แป้งหอมมากอ่ะน้องต้องแบบดมทั้งแบบ
ทั้งทั้งแผ่นเลยเหรอ
ทางนี้อ่ะใช่มันแบบกลิ่นมันแบบตีขึ้นมาเลยอ่ะ
อืมจริงด้วยแล้วนุ่มมากพอจับอย่างเงี้ย
อืม หืม
อุ้ย
ที่นุ่มกว่าแป้งก็คือไส้
ไปไม่รอเลยเหรอ
แกกัดเลย
อ่ะ ได้
อืม ใช่ไหม
อืมน้ำตาเขาแบบละเอียดไง
อืมรู้สึกว่ามันเคี้ยวง่ายค่ะแต่ละร้านนะคะเขาก็จะอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลใช่ค่ะ
อืม ใช่โรงพยาบาลอยุธยา
ใครที่มาแล้วแบบหาไม่เจออะไรเงี้ยคือ
แบบ
search หาว่าโรงพยาบาลอยุธยาก็คือร้านจะอยู่ตรงข้ามแบบตลอดสายเลยร้านนี้นะคะชื่อว่าแม่ชูศรีนะคะพี่รู้หนูชอบสีชมพู
ถูกต้องรู้ได้ไงอ่ะ
<laughs> เพราะว่าหนูบอก <laughs> อันนี้ฉีกง่ายมาก
อ๋อบอกไว้ อุ้ย ค่ะ
<laughs> เหมือนเด็กอ่ะ อืม
อืมอืม
มีรสด้วย
ใช่ใช่ใช่น้ำตาลเขามีรสแบบสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ อืม
มันเปรี้ยวมันหวานมันหอมสตรอเบอรี่จริง
กัดเข้าไปแบบหนึ่งวินาทีก็คือรับรสว่ามันเป็นสตรอเบอรี่เลยทุกคนใช่ค่ะคือใครที่แบบว่าไม่ได้แบบชอบน้ำตาลเยอะแต่ว่าชอบแป้งอ่ะก็แบบสามารถแบบซื้อแยกได้นะคะ
ๆสตรอเบอรี่ คือสตรอเบอรี่
ทุกร้านเลย แป้งมีความแบบเค็มๆนิดนึงไหมเหมือนจะแบบมีความแบบ
ช่วยชูรสขึ้นหรือเปล่า
เค็มๆเฮ้ย <laughs> อะไรนะ
แบบช่วยช่วยชูรสขึ้น
อ๋อ <laughs> คิดว่าแบบฟังเป็นเขาใส่ผงชูรสหรือเปล่าไม่ใช่ ต่อไปนะคะจะเป็นร้านสุทธินิวนะคะสำหรับร้านนี้นะคะ มีแป้งเยอะมากๆเลยเป็นร้านแรกที่พวกหนูแบบเจอว่าแบบมีรสกล้วยหอมรสสตรอเบอรี่อะไรอย่างงี้นะคะ
อืมบลูเบอรี่
ใช่มีบลูเบอรี่
กลิ่นทะลุออกมาจากถุง
<laughs> กิน ทะลุถุง อุ้ยใช
คือตะโกนออกมาว่าสตรอเบอรี่
่ สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ อย่างนี้เลย
อ่า
เย้
สีชมพูสีขาว อืม น้ำตาลนุ่มอีกแล้ว
ก่อนหน้านี้เราทานเอ่อกล้วยหอมไปใช่ไหมอืมใช่
อืมใช่หน้าร้าน
แต่เราก็ทานสตรอเบอรี่ไปแล้วด้วย แต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้ก็คือ
ยังหอมเหมือนเดิม
ใช่ยังหอมเหมือนเดิมทั้งที่ตอนก่อนหน้านี้เราทานแบบร้อนๆใช่ไหมมันเย็นขึ้นแล้ว
ใช่
แต่ก็คือแบบรสชาติเขายังแบบ
ถูกต้องยังอร่อยอยู่
เหมือนเดิมใช่ค่ะ อันนี้
รสชาติกลิ่นครบหมดเลย
อืม
อืมต่อไปร้านนี้ดีกว่าเขาบอกว่าเป็นร้านดังที่แบบ
อ่า
ใครมาอยุธยาก็ต้องมาร้านนี้ปกติเขาต้องต่อแถวซื้อเลยแต่ว่าเราอะโชคดีที่แบบว่าอาจจะไม่ได้มาวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าไม่ได้มาวันหยุด
แป้งเขาแบบ ใหญ่มากทุกคนใหญ่กว่าหน้าหนูอะนี่ดู <laughs> บอกเลยว่าวิธีการทำสายไหมอะถ้าเกิดว่าใครเคยดูอะมันยากมากเลยนะ กว่าจะได้มาเป็นเส้นกว่าจะได้มาเป็นแป้งเนี่ยทุกคนมันใช้แบบ
ใช่ เตาก็ร้อนแล้วก็ใช้แรงเยอะมากในการแบบดึงน้ำตาลให้มันเป็นเส้นๆเนาะ
ใช่มันใช้แบบแรงเยอะ
แล้วดูที่เราเห็นนี่เป็นเป็นเส้นแบบว่าเส้นบางมาก
นี่ ใช่ค่ะ แล้วราคาคือแบบไม่แพงเลยนะ สามสิบ บาทกับเอ่อวิธีการทำที่เขาทำมันต้องพิถีพิถันมากๆเลยนะคะทุกคนแล้วก็ต้องใช้ความแบบ
ใช่ ความอดทนความประณีตใช่
ความเชี่ยวชาญใช่ค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกัน
หวานอร่อย
น้ำตาลชัดมากใช่ น้ำตาลคือแบบรู้สึกว่าหวานโดดขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็แป้งนะคะ
อืม
ตัวแป้งก็คือจะเป็นแบบมีความแบบ มันๆหนึบๆแบบมีความหนึบใช่ค่ะ
ต้อง ใช่ หนึบ ร้านเรือนไทยเรายังไม่ได้ชิมค่ะ
อ่าได้ได้ได้
ที่เขามีเส้นทุเรียน ที่กีตาร์ชอบ
เมื่อกี้เราได้ลองไปแล้ว เราลองสายไหม ชาไทย
แล้วก็ทุเรียนด้วย
แต่ แต่ว่าเรามีบลูเบอร์รี่
ต้อง
ที่ยังไม่ได้ลองเดี๋ยวเราจะมาลองบลูเบอร์รี่กันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง คือร้านนี้นะคะ ใครที่แบบว่าไม่ชอบทุเรียนอะแต่สามารถสั่งไปได้นะคะ เพราะว่าเขาแบบไม่ได้มีความแบบเป็นกลิ่นทุเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วประเด็นคือ แป้งเยอะมาก เรากินกันสองคนจะหมดไหมคะ
พี่ตอบเลยนะคะว่าไม่หมด แบบ กินทั้งปีก็ไม่หมดหรอกวันเนี้ย <laughs> คือแบบว่าป้าป้านานาที่นี่เขาใจดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนแบบลดแลกแจกแถมกันแบบซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง <laughs> ถ้าเราไป
จริงแล้วแบบที่เราซื้อสิบล้านอ่ะ เราไม่ได้ได้สิบถุงนะ คือเราได้มากกว่าสิบถุงอีก
เกือบยี่สิบทุกคนแบบโอ้โห ถ้าให้พวกหนูกินหมดก็คือ เป็นเบาหวานต้องไปตรวจเบาหวานเลยค่ะตอนนี้
นี่ อืม บลูเบอร์รี่ชัดมาก ทั้งรสชาติแล้วก็กลิ่นบลูเบอร์รี่สุดๆ
จริง ต่อไปนะคะก็เดินทางกันมาแบบเหลือสามถุงสุดท้ายใช่ค่ะ
ใช่เหลือสามร้านแล้ว
เดี๋ยวเราจะเอาร้านฟาริดาก่อนเลยนะคะ เพราะว่าร้านนี้เราซื้อแบบเป็นร้านแรกเลยนะคะ แป้งมีความหอมแบบหอม original หอมแบบหอมแป้งมันอ่ะทุกคนหอมมาก
นิดนึงออกมีความแบบส้ม
อันนี้จะออกแบบมีความแบบ น้ำตาลตาลก้อนใช่ไหมน้ำตาลแดงอ่ะใช่ไหม
ๆอืม ขอบคุณค่ะ
แป้งแบบเมื่อกี้แบบยังไม่ได้กินนะ
อืม
แต่แบบ เนี่ย
ยืด
ใช่ยืดมาก <laughs>
<laughs>
อืมอืมชิมแป้งละมีความแบบเค็มนิดนึงแบบเค็มแบบ
อืม
กลมกล่อมอ่ะทุกคน
โรตีสายไหมปวีวันวงเล็บเจ้าเก่าด้วย
คือบอกเลยนะคะว่าร้านเนี้ยแป้งกล้วยหอมอะหอมมาก
หอมจริง
หอมแบบ หอมมากจริงแบบเป็นหอมกล้วยอะทุกคน
ชึบ ชึบ
โอเค
อืม ยังหอมกล้วยเหมือนเดิมเหมือนตอนอยู่หน้าร้านเลย
ขนาดแบบไม่ได้ร้อนแล้วนะ
ใช่ กลิ่นก็ยังชัด
ใช่ค่ะ
เรามาลองดูว่ารสชาติกล้วยยังชัดอยู่ไหม
อืม มีความแบบตอนนี้ก็คือมันจะมีความแบบแป้งหนึบๆใช่ไหมอืม
อืม นุ่มด้วย
นุ่มใช่ค่ะหนึบนุ่มแล้วก็ความสายไหมนะคะไม่ได้หวานเกินไป
ใช่ ชอบตรงที่ไม่ได้หวานเกินไป บวกกับแป้งที่มันมีความแบบหนุบๆนุ่มๆหอมๆ
อืม
มันเข้ากันได้ดีมากพอแบบ
มีความหอมเนาะใช่
แปลกอะที่แบบกลิ่นกล้วยมันจะเข้ากับโรตีสายไหม เพราะว่าไม่เคยกินแบบแป้งที่มันมีรสชาติอย่างอื่นมาก่อน นอกจากแบบแป้งใบเตยแป้งงาอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะใช่คือแบบใบเตยหรือว่าแป้ง original เขาจะแบบไม่ได้มีความแบบกลิ่นแบบโชยอะไรขนาดนั้นนะคะแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบกลิ่นแบบ ก็คือดีเหมือนเราแบบกินกล้วยอะไรประมาณนั้นค่ะ ต่อไปไปร้านสุดท้ายแล้ว
ร้านสุดท้ายแล้ว ร้านสุดท้ายของเรานะคะ คือร้านสุภาสินีโรตีสายไหมค่ะ มีอาสโลแกนด้วยสะอาดใหม่สดทุกวันส่วนน้ำตาลก็เป็นสี
อ่า
original
แป้งนุ่มมากแบบ ไม่เหมือนใครรู้สึกว่าเจ้านี้แบบแป้งแบบ
เอาแต่แป้งดูแบบ
ใช่แป้งแบบไม่เหมือนใครอะแป้งเขาเหมือนแพนเค้กเลยทุกคน
ดูบาง
มีความแบบเหมือนแพนเค้กอะ
แล้วพอห่อมาสิบร้านแล้วเริ่มห่อสวยแล้วเนี่ย เริ่มห่อแบบ
ก่อนหน้านี้แบบ
ใช่
เดี๋ยวต้องรีบๆอ่า
สวยขึ้นเยอะมาก น่ากินเลย อืม
ใช่ไหมแป้งเขาหนาแบบหนาแบบ feel แพนเค้กเลยทุกคนจริงๆนี่
ตอนแรกอะเห็นอะนึกว่าจะบางๆแต่พอกัดเข้าไปแล้วอะมันหนึบมันยังมีความ
ใช่
texture ที่แบบหนึบอยู่
แล้วก็ตัวสายไหมอ่ะหวานกำลังดีใช่ค่ะหวานกำลังดีเลย เข้ากัน โอเคจบแล้ว <laughs> หมดสิบ
หมดแล้วเร็วไหมก็ไม่เร็วนะ
ก็ ก็เร็วอยู่อ่ะเร็วอยู่ว่าไม่ได้นะแต่ว่าก่อนที่เราจะปิดรายการเราเดี๋ยวเราจะมาจัดอันดับว่าเราแบบ
ใช่ชอบร้านไหนที่สุดสามอันดับแรกอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ชอบร้านไหนใช่
หลังจากที่เราได้ไปแบบลองเดินดูเดินซื้อแล้วก็แบบมานั่งชิมกันนะคะ
ใช่กลับมาชิมใช่ค่ะ
เรามาถามความรู้สึกของพวกเรากันดีกว่าว่าแบบพวกเรารู้สึกยังไงกันบ้างสำหรับวันนี้ที่เราแบบนั่งชิมกันมาสิบร้านซื้อสิบร้านเลย
ใช่ค่ะใช่ อ่ะเดี๋ยวมาที่ตัวพี่ต้าก่อนนะคะก็แบบรู้สึกว่าแบบแต่ละร้านก็คือแบบ
ได้
พี่เอ่อคุณน้าคุณป้าแบบใจดีกันมากเลยค่ะแบบทุกคนแบบ
อืม ใช่
เฮ้ยดูเอ็นดูเราแล้วก็แบบมีขอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ด้วยรสชาติของแต่ละร้านนะคะก็จะมีบางร้านที่แบบว่ามี
ใช่ค่ะ
signature แบบเช่นแป้งเส้นสายไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะหนูหนูก็แบบรู้สึกแบบประหลาดใจเพราะว่าเราไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้เลยใช่ก็รู้สึกว่าแบบว่าว้าวแล้วก็พอได้มานั่งลองทานแบบจริงจังนะคะก็รู้สึกว่าแบบว่าแต่ละร้านเนี่ยก็จะมีความที่แบบว่าแป้งแบบนุ่มๆยืดๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบรู้เลยนะคะว่าแบบร้านไหนที่แบบเด่นดังจริงอะไรประมาณนั้นนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ของน้องดีไซน์เป็นยังไง
ไม่เคยเห็นมาก่อน อืม ใช่ค่ะ ใช่ถูกต้อง ปกติแล้วเนี่ยเวลาแบบดีไซน์กินโรตีสายไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าแบบอ๋อหรือว่ามันเหมือนกันหมดเพราะว่ากินไปก็รู้สึกว่าอ่ามันก็เป็นโรตีสายไหมแต่พอเรามาได้แบบเดินดูดูวิธีการทำได้แบบกินอย่างละเอียดสิบร้านเลยเราก็เห็นถึงความแตกต่างของแต่ละร้าน
อ่าใช่ อืม ใช่ค่ะ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยโรตีสายไหมมันมีเสน่ห์มันมีความพิเศษแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นแป้งน้ำตาลหรือแม้แต่คนขายก็ตาม
ใช่ แป้ง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าคนอยุธยาเนี่ยใจดีนี่แทบจะจริงนะคะ
ใช่ค่ะจริงๆแล้วก็สถานที่ที่เรามานะคะวันนี้ก็คือแบบอย่างที่บอกเลยนะคะสถานที่นี้แบบร่มรื่นเงียบสงบมากๆเลยค่ะทุกคนแบบใครที่แบบ
ต้องค่ะแล้วก็มีความเป็นอยุธยาด้วยเนาะ
ใช่แล้วก็เนี่ยแบบพื้นหลังแบบ background ของเราก็คือแบบมีความแบบเป็นวัดเก่าอะไรประมาณนี้เลยนะคะทุกคนใครที่แบบเออแวะมาซื้อโรตีสายไหมแล้วก็แวะมานั่งทานสถานที่ตรงนี้ได้นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็หลังจากที่พวกเราเนี่ยไปลองชิมกันมานะคะเราก็แบบแอบมีการ
อ่าฮะไปให้คะแนนกันมานะคะเดี๋ยว
จัดอันดับ ใช่ว่าอันไหนที่เราชอบที่สุดสามอันดับแรกแล้วกันค่ะ
ใช่ อ่าเลยเริ่มจากอันดับสุดท้ายก่อนเลยอันดับที่สามนะคะน้องดีไซน์ให้ร้านไหน
อา ชอบแม่นาตยาค่ะที่แบบชิมิชิมิถูกต้อง
อ่าชิมิชิมิอ่า <laughs> ใช่ค่ะร้านสุดท้ายที่เราแบบซื้อเลยนะคะคุณป้าแบบใจดีมากแล้วก็
ต้อง
มีหลายอย่างเลยคุณป้าขายก๋วยเตี๋ยวขาย
ขายของฝากทุกอย่าง
ใช่อะไรอย่างงี้นะคะทุกคนใช่แต่ว่าคือที่ชอบก็คือมีความแป้งก็คือมีความนุ่มแล้วก็เอ่อตัวสายไหมก็คือจะมีแบบว่า
ตัวไส้ มีความหอม
นุ่มๆแบบ ร่วนๆอ่ะแบบเออ
ถูกต้องค่ะ
feel แบบว่าไม่ได้แบบเหนียวอ่ะทุกคนเออหนูก็เลยแบบให้
ใช่
ให้อันดับสามนะคะ แล้วก็อันดับที่สองนะคะ ให้อะไรคะน้องดีไซน์
อันดับสองนะคะ พวกเราเนี่ยให้ร้านแม่ปวีวันค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับร้านนี้นะคะ เป็นร้านแรกเลยที่เราแบบไปเจอแบบแป้งที่มันแบบเป็นรสชาติใหม่ใช่ค่ะร้าน
ต้อง แป้งกล้วยหอม
มีแป้งกล้วยหอมมีแป้งสตรอเบอรี่
บลูเบอร์รี่
บลูเบอรี่หรือว่าสตรอเบอรี่อันนี้ <laughs> โอเคบลูเบอรี่แล้วก็มีชา
บลูเบอร์รี่
charcoal แล้วก็งาดำด้วยใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
แต่ว่าเราแบบไปลองกล้วยหอมกันมา
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าแบบถูกใจมาก แล้วก็คุณน้าแบบใจดีมากจริงๆนะคะ ให้มาอีกหนึ่งถุงทุกคน
ต้องแบบมีความที่แบบว่าคือให้ร้านเนี้ยเพราะว่าคือแบบไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าแบบแป้งเนี่ยจะทำสามารถทำเป็นแบบไส้อื่นได้แป้งกล้วยหอมแล้วคือแป้งกล้วยหอมเนี่ยเป็นแบบหนูว่าเนี่ยเข้ากับโรตีสายไหมที่สุดแล้วใครยังไม่เคยลองต้องไปลองนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ แต่ว่าคือร้านที่อันดับหนึ่งของเรานะคะ ที่เราให้นะคะก็คือร้าน
ร้านโรตีอาบีดีนค่ะ
อา อาดิมาดีนค่ะ ใช่แล้วร้านนี้นะคะเขาก็คือจะเป็นแบบโรตีแบบเจ้าเด็ดเจ้าดังนะคะ ที่ไม่มีใครไม่มาซื้อค่ะ
ไม่เคยกินปกติแล้วเนี่ยจะแบบแถวยาวตลอดเลยโดยเฉพาะแบบวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์ที่คนมาเที่ยวอยุธยาเยอะๆร้านเนี้ยก็จะแบบขายดีมากมีการแบบเติมสต็อกไว้แบบเยอะจริงๆ
ใช่วันหยุดวันเสาร์อาทิตย์ใช่ค่ะ ใช่ หนูแบบตกใจกับสต็อกเขามากๆเลยแบบอ่ะอันนี้แบบว่าสต็อกเขาเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาแบบทำแบบไว้อย่างนั้นเลยอ่ะทุกคนแบบเขาแบบ save save แบบไม่อยากให้ลูกค้ารอนานอะไรอย่างเงี้ยแบบเว่ลาแบบเตรียมแป้งมันก็ต้องใช้เวลาหน่อยอะไรประมาณเนี้ยนะคะ
ต้อง ใช
แต่คือแบบ
ความอร่อย
เขาแบบอืมความอร่อยเขาแบบยืนหนึ่งจริง ๆนะคะ พวกเรา
สมแล้วที่เป็นร้านดัง
ใช่เพราะว่าพวกเราอ่ะได้มาลองกับ
ถูกต้องค่ะ
ตัวเองแล้วกับตัวเอง อืมใช่ค่ะ แต่น่าเสียดายมากเลยนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราแล้วนะคะ แต่เทปหน้านะคะเราจะไปลุยกันที่ไหนนะคะ ก็อย่าลืมติดตามพวกเราได้ที่
ใช่ค่ะ
รายการลุยวิทย์ลุยกับกีตาร์ค่ะ
ลุยวิท ดีไซน์ค่ะสุดท้ายนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราทั้งทางช่องและ Story ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายไว้เจอกันค่ะ
ย